ก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมจะมากู้ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ที่มันบูต Windows ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แฟลชไดรฟ์ที่มี Hiren's Windows 10 และ Windows 11 ไว้นะครับ แล้วก็มากดนะครับ restart เครื่องนะครับ แล้วมากด delete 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 กด delete หรือว่า F1 F2 นะครับ มาคู่กันนะครับ เพื่อที่จะเข้าหน้า BIOS นะครับ โอเค หน้าจอ BIOS ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ มาเลือกบูตนะ ให้เรามาเลือกเป็นบูต USB นะครับ เลือกไปเลย เราเลือกเป็น USB เลยนะครับ USB hard disk นะฮะ คือเป็น SanDisk ก็คือแฟลชไดรฟ์ลูกนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็กด ESC ครับ ESC ไป แล้วเราก็ไป exit นะครับ exit แล้วก็ save นะครับ ปั๊บ โอเค เดี๋ยวเราดู <coughs> คราวนี้หลังจาก restart เครื่องมันก็จะบูตเต็มที่แฟลชไดรฟ์ลูกนี้นะครับ ซึ่งมี Windows ย่อยๆอยู่นะครับ เพื่อที่จะบูตข้อมูล แล้วก็เก็บข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ลูกที่เสียนะครับ รอสักครู่นะ คราวนี้พออ่านแฟลชไดรฟ์ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ Windows ก็จะมาแล้ว อันนี้ Windows กำลังรันจากแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้ครับ ไอ้เส้นๆในจอเสียนะครับ อย่าไปให้ความสำคัญมันนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าจออันนี้ผมเอาไว้เพื่อ test แล้วก็เปิดเครื่องให้ใช้งานได้ ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องสวยจะต้อง perfect นะครับ เอาแค่เปิดงานได้นะครับ หลังจากนั้น Windows ก็จะบูตจากแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับว่าในเครื่องในฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ C เนี่ยเขามีข้อมูลที่เขาจะให้เราเก็บไหม บางคนก็จะเป็นข้อมูลสำคัญ ซึ่งเป็นข้อมูลจากโรงเรียนหรือว่าของเด็กนักเรียนใกล้จบนะครับ ก็ให้เก็บเอาไว้นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ <coughs> เสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาดูได้เลยนี่มาที่ My Computer นะครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะไดซีเต็มเปี้ยเลย ก็มาดูข้างในครับ ปึ๊บนี่ฮะข้อมูลจริงๆก็จะมีไม่กี่ที่นะครับ มาที่ user นะ ใน user ก็จะมีประกอบไปด้วยall use default default u user แล้วก็อันนี้ครับ ชื่อนี้ก็จะเป็นชื่อที่เขาตั้งตอนที่ลงโปรแกรม ก็เป็นตัวนี้นะครับชื่อ รายละเอียดข้างในก็จะมีไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะมีแต่รายละเอียดมันเยอะนะ แต่เราจะใช้ไม่กี่ตัว สิ่งที่จะต้องดูก็จะต้องอยู่ที่หน้าจอครับ หน้าจอก็มีอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เครื่องนี้จะไม่มีอะไรนะครับ แต่ผมทำให้ดู นี่ก็จะเป็นเกมอย่างเดียวเลย อันนี้เป็น ฟอนต์นะฟอนต์นะครับอันนี้เป็นโปรแกรมของเขานะครับ แต่ถ้าเป็น ของที่เป็น เกี่ยวกับครูหรือเป็นนักเรียนอะไรพวกนี้ หน้าจอก็จะเป็นพวก document พวกเอกสารนะครับอันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมี ตรงเดสก์ท็อปนะครับที่จะต้องเก็บนะครับ แล้วก็ เดสก์ท็อปเสร็จปุ๊บแล้วก็มา document นะครับ ตรง document ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บงานเอกสารเอาไว้นะ แล้วก็ในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับเนี่ยจะมีอยู่แค่ 3 ไฟล์นะครับ ที่เราจะต้องดึงเก็บให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวใครสนใจ บูต Hiren's หรือว่าแฟลชไดรฟ์บูต Windows แก้ไขงานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทักมาใต้คอมเมนต์นะครับ มันจะทำงานเหมือน Windows เลย แต่ มันเอาไว้แก้ไขงานนะ